วันนี้เราจะมาเล่นไม่ใช่ map นี้นะ แต่เป็น map อีก map หนึ่งก็คือ
พี่ชายที่เข้มข้นแปลกๆไม่ได้รีวิว
ใช่พี่ชายที่เข้มงวดแปลกๆนี่
เอา
เดี๋ยวเข้าก่อนเลยนะ
ไม่ใช่พี่ชายจะมาโอคัดเราเหรอ
เราเป็นกูเป็นน้องคนกลางเป็นน้องเล็กนะ
วันเดี๋ยวมาทำไมมันจะเทียนไอ้เหี้ยมาก
เฮ้ยอย่างน้อยมันก็มีให้กระโดดนะ
มึงลองกูกลัวว่ากูกดตามมึง พอดีดูหนังผีอยู่เสียงหนังผีอาจจะเข้าหน่อย
ใช่เพราะเราดูหนังผี
ใช่อันนี้ยังไม่ดูเลย มาบอกว่าไปอยู่ไหน
เร็วอัปเดต2
บอสมันอยู่ไหน
อย่างนี้
มันอยู่ในแถวน้ำพุเหรอนี่ไง
แล้วเราจะเล่นยังไง
เออ
แล้วเราจะเข้าไปเล่นยังไง
หรือไม่ใช่ตรงหลังน้ำพุเหรอ
เหรอลองเข้าไปดู นี่เหรอ
ไม่ใช่แล้วเราเล่นตรงไหน
เออ
ฮัลโหล
ลองกดเขาว่าโยนเหรียญดิ อ๋อออก
ไหนเราพูดคุยกับเขาดูหน่อยสิว่าเข้ายังไง
เฮ้ย
ไฮ ไฮ
เร็วๆนี้อัปเดต2
วิธีเล่น วัดโอ้
พูดคุย Hi อ๋อ
มันต้องใช้แอปแปลภาษาเลย
วิธีเล่น
กดปุ่มด้านบนจอโอ้ยกดปุ่มด้านบนจอคำว่าเมนูนะ
เมนู เล่นอ๋อโอ้โหอันนี้ก็เป็นแค่ล็อบบี้อ่ะ เป็นกลุ่มนะ
ปุ่ม
ต้องแอดกับเพื่อนก่อน เกมบทหรือโหมดเกม
บทเราจะได้เข้าใจไงว่าเราไม่เคยเล่นนะ
โอเค ปฏิเสธก่อน
บท กูเข้าตามยัง
เพื่อนอะ สร้าง
สร้าง
เซิร์ฟเวอร์ของ GUS นะเอา เดี๋ยวกูเข้าของมึง
เอามึงออกจากเซิร์ฟเวอร์ก่อน
เซิร์ฟเวอร์เข้า โอเคเข้าแล้ว
กดเริ่มเลยใช่ไหม
เข้าร่วมกดเริ่มเลย
เริ่ม
เข้า
มาแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเราเดี๋ยวจะรอดไหม
โอ้โห เรากะจะได้เล่นเนาะ ก็เข้าใจ
ขอต้องขอกูจะแปลภาษา
จริง
โอ้อย่าบอกนะว่าพ่อแม่เราสองเราไว้กับพี่ชาย
ไม่งั้นนี้ โอ้
ว้าวพ่อแม่เราถึงบอกดีทุกเรื่องเอาลูกมาปล่อยไว้กลางป่าเดียว
แล้วเราต้องจัดการกับมันยังไง
ๆวัด ตู้มึง ข้าม พ่อของเราเอาเขามาทิ้งฮะ ดังนั้นที่ควรไปพูดดี
เข้าบ้านก๊อกก๊อกก๊อก
ทำความสะอาดลงรถมันรกมากเหรอ
โอ้โห พี่แม่งก็ไม่ช่วยเราเลย
ไม่หรอก ถ้าเกิดว่าตามเรื่องแบบพ่อแม่ไล่เราออกจากบ้าน โอเค คุณไปได้แล้ว โอ
อ่ะเข้าบ้าน้ เนี่ยว่าพี่ชายของเรา
ไม่รู้ อันนี้มันซื้ออะไรได้อันนี้กูอยากรู้
ไม่รู้เหมือนกันแอปเหรอ แอป Lazada
ซื้ออะไรดี
ตุ๊กตาหมี
หมอน
มันจำเป็นอยู่เหรอวะ
กูไม่รู้อ่ะ กูไม่รู้ว่ามันจะดูดเงินจากระบบเครื่องกูไหม แต่นี่เป็นแค่เกม
อันนี้คือโต๊ะอาหารห้องอาหารแล้วอันนี้ห้
เปิดไฟให้หมดอ๋อ
องกินข้าวโอเค
ฮี หน้าพี่ชายคนเกลียด
แล้วห้องนอนเราล่ะ
ห้องนอนเราอยู่ชั้นบนไง
โอ้
ก็ตามภาษาเกมเข้าไปไงนี่ห้องของพี่ชายเหรอ
ห้องพี่ชาย
อันนี้ห้องของพี่ชาย
อันนี้จะห้องเราหรือเปล่าเปิด
อันนี้ห้องอะไร ห้องอาบน้ำ
ไม่ได้ อันนี้แหละ ห้องนอน ไฟสวิตช์ไฟ เปิดด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึง
อุ้ยคอมพิวเตอร์
ทำไมเตียงมันมีเยอะจัง กูมึงพี่ชายนี่อีกสองตัวนั่นคือใคร
เฮ้ยเราจะเป็นเราสามารถเล่น Free Fire ได้เว้ย
ไหนว่ามาเปิด
ไม่ก็ Roblox ไม่ก็ ROV
ไฟก่อนอีดอกกูไม่เห็น ว่าภาพจากไมน์คราฟ
เชื่อ สวิตช์ไฟ
ภาพจากไมน์คราฟ
โหเซเว่นโมนาลิซา
โม ลาที่เฟี ยว
โมนาลีเฟียว
ห้องนอน ของพี่ชายเราไม่ต้องไปยุ่งหรอกแล้วมีอะไรอีกไหม
กูขอความบันเทิง
วัตถุประสงค์เปิดไฟทั้งหมด
เปิดไฟทั้งหมด
มันยังมีห้องไหนที่เรายังไม่เปิดไหม
ห้องนี้แหละหรือเปล่า
ชั้นใต้ดิน
โอ้โหเนียนชั้นใต้ดินเนาะ
ชั้นใต้ดินมีไฟฉาย ตู้อยู่ไม่สายก่อนบอสมันจะเป็น
ห้องมันดูเข้าใจง่ายเนาะไฟฉายเหรอมีไฟฉายด้วยเหรอ
ใช่
โอเคโอเค
กูเอา
เกมนี้มันช่วยเราได้ดีว่ะ
ร้านนี้ช่วย
เปิดไฟอันนี้จะเป็นโอ
โอ้ยเขาจะลง้สารแล้ว
ใช่หนังผีเรื่องนี้เขากำลังถล่มศาล
ใช่โอ้ยเราพลาดช็อตเด็ด เรื่อง ไม่ใช่เราเปิดไปแล้วเหรอ
ไฟฉายมันก็ดูไม่ได้ค่อยสว่างเลยขนาดนั้น มันก็อาจจะไม่ได้ค่อยจำเป็น
ทำความสะอาดนะขยะบอส มันต้องช่วยกูทำความสะอาดนะโอเคไหม
มัน สวิต
แล้วพ่อแม่ก็โสทิมเราไป ทำไมพ่อแม่ทำแบบนี้
แล้วพี่ชายกูไปไหนแล้วเนี่ย
What the fuck ว่าตอนเราเข้ามาเราจำได้ไหมว่ามันไม่มีขยะ มึงจำได้ใช่ไหมว่าตอนเราเข้ามาไม่มีขยะ
จริง
แล้วพอเข้ามาไม่ขยะมาได้ไง
โอ้วิ่งโคตรวิ่งไวจัดอะ
ห้าม ถือขยะเกินหนึ่งชิ้นนะ กูฉุนเลยห้ามทิ้งห้ามเอาขยะเกินหนึ่งชิ้น มันเกิดอะไรขึ้น Hello
ฮะ แล้วทำไมมันเลอะขนาดนี้วะ
ฮะ What the fuck ไก่ด้วยเขาก็นับว่าเป็นขยะเหรอไก่กูที่กูเอาเก็บไว้
งั้นกูแทะได้ไหมล่ะ
ไก่กูที่ what กูเอามาไว้เมื่อ1 เดือนก่อนมันเน่าแล้ว
ไอ้เหี้ย
มึงจะแดกอยู่ไหมล่ะสรุป
ไม่กิน
ภาพจากไมค์ครับบ้านเราดีขยันวัดดูฟักวัดมึงดูรูปภาพข้างบนก่อน กูใส่ชุดสีอะไร
ใส่ชุดสีเขียว
แล้วมึงล่ะใส่ชุดสีอะไรเขียวเฮ้เขียวแดง ไข่
ไม่รู้อะ
ไข่ ไข่ เขียว
แฟนมึงก็เปล่า
บอสแต่เขาเป็นผู้ชายนะ
เพื่อนมึงก็เลยมั้ง
ถ้ามันเป็นเพื่อนจริงๆทำไมมันมาอยู่ในสารบัญครอบครัวเรา กูว่ามันเกี่ยวข้องเชี่ยอะไรกัน
อาจจะเป็นพ่อที่แท้ของเราก็ได้เนี่ยเกมนี้มันจุกได้ด้วยวะเอ้า
หรือว่า
เอาไม่เหี้ยมันจุกไม่ได้
เดี๋ยวไม่รู้นะ หรือว่าพี่ชายเราเกลียดพ่อก็เลยฉีกภาพพ่อทิ้ง
เหรอวะ
อันนี้กูก็ไม่รู้อ่ะแต่กากเกมไม่ใช่อะไรคิดก็ไม่รู้
แล้วเกมนี้แม่งวิ่งโคตรไวเลย
อย่าใช้ซิปเปลือนอาหารขอบคุณกูไม่เชื่อครับคุณแดกน้ำก่อน เติมด้วยถ้วยกูอยู่ไหนกูจะ อ่างล้างจาน
แล้วกินน้ำกินตรงไหนน้ำคนละ
มันมีก๊อกอยู่แต่
อ๋อ
ถ้วย วัดเดี๋ยวฟ้ากินถ้วย ว่ามึงดูถ้วยกูก่อน
ฮะ
มึงมาดูถ้วย
ไหน
วัดดูฟักบัวแล้วแดกน้ำทิ้งได้
โอ้ ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโคตรจันไร
อ่ะกิน
อุ้ยกินไวนะแค่เรากดอันนี้นะ แค่เรากดเติมแค่แป๊บเดียวมันก็ได้ละ
แล้วข้าวอ่ะ
อาหารอะไร เตรียมอาหาร
อุ้ยเนื้อ
อุ้ยสเต็กที่พ่อไม่ได้สเต็กที่พ่อมาให้กิน
โอ้โหทำไมมาบ้านพี่นี่มันหรูจริงๆเลยทำไมกูไม่มาบ้านพี่ตั้งนานแล้ว
ทำไมว่าไปพ่อ ไม่วัดมันคือบ้านเราแหละแต่พ่อแม่ก็แค่ส่งทิปเราเฉยๆ
บ้านพ่อกูแม่งโอ้โหให้กินมาม่าบ้านแม่กูให้กิน
บ้านเนี่ยอย่างน้อยบ้านยายก็ดีนะให้กินทุกอย่างอะ
ส่วนบ้านพี่โอ้โหได้กินเนื้อสเต็กของดีๆ ของแท้เลยว่ะ
เออ แล้วบ้านตาเราล่ะ
บ้านตาโอ้ยยังไม่เคยได้ไปเลย ต้องรอ
กูสามารถวัดมึงเห็นสเต็กมันดีไหม
เอ้ยมันทอดได้เหรอ
บูใช่มันสามารถต้มและทอดได้
อ๋อ เฮ้ย
แค่ บอสสเต็กทอดมันกินได้
กินได้ตรงไหนอ๋อใส่จานใช่ไหม
บอส งั้นเรานั่นหนีแยกย้ายกันทำไมฝั่งครึ่งหนึ่งสีน้ำตาลครึ่งหนึ่งสีแดงไหม
เนื้อแบบเนื้อวากิวอ่ะ
แบบเนื้อวากิว
อ๋อทำไมอันนี้วางไม่ได้วะอ๋อเออวางได้สิ
ฝั่งนี้ฝั่งสีแดงนะเผื่อใครชอบกินเนื้อแดง
ทำไมเราไม่กินเนื้อดิบกันเลยวะ
ๆบอสมันทอดแล้วมันเป็นเนื้อดิบตรงไหนอ่ะ
ทอดก่อน
แค่ผ่านการปรุงมันก็ถือว่าเป็นเนื้อสุกแล้วนะ
แล้วถ้าเกิดว่าเราทอดทิ้งไว้ล่ะมันจะได้ไหม
ไม่นะกูเคยลองดูแล้ว
โอ้ยสบายเลยอะดีทีนี้ก็ทอดทิ้งไว้เมี่ยงเลย
ไม่ ดู เอาบอส สเต็กยังไม่สุก
เอาก็ทอดเอ้ยเสร็จสเต็กสุดแล้ว โอเคเอา
สเต็กปรุงสุกมาจานนี้เราจะเอา สีน้ำตาลกินเนื้อปีน้อง สเต็กไหม
เอ้าทำไมมันยังวางได้วะเอา ทำไมมันเอาออกไม่ได้วะ
ใครอยากกินสเต็กไม่รู้ก็กินได้แต่กูกินแล้ว
อันทำไมอันนี้มันเอาออกไม่ได้
สเต็ก ทิ้งถังขยะก็ไม่ได้ด้วยสเต็กไหม
แล้วทำไมตะกี้มันเอาออกมาไม่ได้วะ
บอส กูว่าเราเตรียมหามาเยอะๆดีกว่าเผื่อเหตุฉุกเฉิน ส่วนน้ำไม่ลำบากหรอกแค่กดเติมครั้งเดียวก็ได้ละ
ลองเอาไปปรุง อ๋ออันนี้คือปรุงเสร็จแล้วเหรอ
สเต็ก
ปรุงเต้นเอาช่วยเอาออกให้กูหน่อย
ใช่ บอสมันอย่าปล่อยสเต็กไว้นานนะ
เส้น แล้วมันสุกแล้วทำไมมันออกไม่ได้เนี่ยแหละสุกแล้วเอาเนี่ย
บอส
พระโจ
แล้วสเต็กดิบที่อยู่บนโต๊ะกูละใครเนี่ย
โอ้ไม่รู้ไม่ได้กินด้วย
เอามึงเอาแล้วเหรอ สเต็กดิบใครจะแดกก็แดกแล้วกันนี่ไงมีเนียมเลยอะ
มีเนียมเลย
กรอบนอก ดิบนอกสุกในเฮ้ย เขามีแต่สุกนอกดิบใน
เฮ้ยอันนี้
มาวัดกูว่าไปดำเนินเกมกันต่อเถอะ กูว่าไปดำเนินเกมกันก่อนเหตุก่อนที่มันจะเกินเวลา15 นาที
จริงๆ อาจจะแบ่งไว้เป็น part แล้วกันอันนี้ quest ต่อไปคืออะไรอ่ะ
เวทต่อไปคือเติมกูเอาน้ำมันมาแล้ว
โอ้เติมเลย
เติมไม่ก็โคตรยาก มันต้อง
โอ้โหอาหารแบบดีๆทั้งนั้น ได้กินสเต็กดีๆ กูดว่ะ
ต่อไปตรวจสอบเกมของคุณเย้
แล้วผ่านเลยเหรอ
ตรวจสอบเกมของกู
อะไรเนี่ย เชดนั่งเล่นเกมกูจะเล่น Roblox
นี่คืออะไร โอ้
โอ้ no โอ้ไม่
ยังต้องการนอนตอนนี้มันนอนทำไมกูจะเล่น
สองชั้น
Free Fire
นอน
อีจันไรเอ้ยปิดไฟไหม
ซ่อนกับนอนเอ้าอะไรอ่ะ อะ
ส่วนโอ้พี่ชายเจ็บโอ้
เชี่ยพี่ชายหรือไซตามะวะไอ้เหี้ยต่อยนัดเดียวแตก
พี่ชาย ตัวเองคุณหลับไปอ๋อเรานี่จะต้องนอน
อ๋อ
เหมือนกับว่าพี่ชายจะสอนเกม งั้นเดี๋ยวขอบันทึกคลิปไว้ก่อนเข้าใจการเล่นแล้ว
โอเคขอ จบคลิปนี้ไปก่อนก็ได้
เข้าใจคลิปแล้ว
เข้าใจเกมนี้